พุทราบอมเบย์ได้อยู่น้ำเพิ่นอยู่50,000คิดว่าสิขายบ่ได้ก็พากันขายได้บ่พอขายพร้อม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัญจรก่อนปลูกนะครับผมวันนี้จะมาเยี่ยมสวนพุทรานะครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ครับผมแม่ซื้ออีหยังครับ
ค่ะ
แม่เพจเนาะอันนี้เป็นสวนอีหยังครับผม
สวนพุทราจ้ะพุทราบอมเบย์
พันธุ์บอมเบย์
จ้ะ
ปกติเขาจะได้ยินแต่ว่าพุทรานมสดเนาะอันนี้ก็เป็นบอมเบย์
แม่นค่ะแม่นค่ะ บอมเบย์มันต่างกันตรงที่ว่าพุทราบอมเบย์นี่มันหวานกรอบ
มัน ต้องลองเนาะผู้ใดบ่เคยลองต้องลองชิมเบิ่งว่ามันหวานกรอบแตกต่างกันจังไดเฮาอยู่เขตจังหวัดหยังครับผม
จะต้องลอง แม่นค่ะแม่น แม่นค่ะ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
แปลงนี้เฮาปลูกมาโดนปานใดครับแม่
3 ปีแล้วค่ะ
เก็บผลผลิตแล้วหลายจักรอบแล้วครับนี่
นี่รอบที่3ค่ะ
รอบที่3อ๋อแสดงว่า
<laughs> เพิ่งปลูก
ปลูกมานี่คือระยะเวลาเท่าใดได้ผลผลิตครับแม่
ปีหนึ่งค่ะ
1 ปีได้ผลผลิต
แม่นค่ะแม่น1 ปีได้ผล
โอเคพายางเบิงชมสวนครับผม ระยะห่างแม่เพชร
6 คูณ 6ค่ะปลูก
เอาไว้เป็น6 คูณ 6เนาะ
ค่ะค่ะเวลาเขาแตกกิ่งออกมาน่ะมันจังสิบ่ได้ชนกันบ่ชนให้ชนกันมื้อนี้กิ่งมื้อนี้คือถ้าเกิดมันยาวออกมาก็คือเด็ดยอดมันออก
ครับ
เอาเชือกมัดไว้
ก็คือมันจะซี่ขึ้นเทิงๆเฮาก็เอาเสือกมัดไว้
เด็ดยอด แม่นก็เอา ขวด น่วงน้ำไว้จักหน่อยการให้น้ำ7 มื้อให้เทื่อนึงระยะนี้ฝนมันตกก็เลยบ่ทันได้ให้ดินมันชุ่มตลาด
ถ้ามันชุ่มอยู่แล้วเฮาก็บ่ต้องให้เนาะแม่จะเดินระบบท่อน้ำไว้เนาะ
บ่ค่ะบ่
ไปเบิ่งทางพุ่นครับ
คนของเขา เขาเอิ้นน้ำหยดไปจังซี่
ครับผม
เราก็ให้น้ำแบบนี้ <laughs> เปิดเอา
ครับผม
ให้น้ำมัน
อันนี้เฮาให้โดนระยะเวลาโดนปานใดครับเวลาเปิดจักนาทีครับหรือว่าเบิ่งว่ามันซุ่ม
เบิ่งว่ามันสูงมันก็คือปิด จ้ะ
อ๋อครับผม
ถ้าถามว่ามักน้ำบ่ก็แม่นบ่มักน้ำก็แม่น คือต้องสมดุลให้พอดีกันเลย
ให้มันชุ่มชื้นกับพ่อแต่ว่าบ่ได้มักน้ำหลายน้ำขัง
แม่นค่ะแม่นคือพอ แม่นค่ะถ้าน้ำขังแล้วก็สิหากมันบ่กินอาหาร
ครับบัดนี้สังเกตเบิ่งโค่นต้นไม้ครับแม่มันจะเป็นคนละพันธุ์เป็นการ
แม่นค่ะเป็นคนละพันธุ์แรกๆเอาที่มาปลูกเลยมันสิเป็นพวงทองพอพวงทองขึ้นมาได้จักซ้ำนิ้วก้อยนึงเนี่ยล่ะ
ครับ
มันก็สิเอาพันธุ์อื่นพันธุ์บอมเบย์นี่มาเสียบยอด
มาเสียบอีกที่หนึ่ง
แม่นค่ะมาเสียบอีกที่นึงต้นเดิมเพิ่นนี่คือแรกๆเขาบอกบักท่านปลาบ้านเฮาเอาเม็ดมันน่ะมันจังแข็งแรงลำต้นมันจังแข็งแรงเขาก็เอาบักพวงทองมาเสียบอีกที่นึงเฮาไปซื้อมานี่เฮาก็มาบักบอมเบย์เสียบยอดอีกที่นึง คือสายพันธุ์นี่มันเป็นหน่วยใหญ่
ครับ
คล้ายๆนมสดแต่ว่ามันนมสดมันเนื้อมันต่างกันคือมันหวานกรอบจ้ะ
บัดนี้สังเกตเห็นแม่จะไว้แค่ต้นเดียวขึ้นมาไหมครับ
แรกๆต้นน้อยๆนะปีแรกเขาเสียใบสองเพราะว่ามันต้นน้อยอยู่ปีสองก็เอาไว้สองนี่มาปีสามก็เลยลองเอาไว้ต้นหนึ่งก่อน
ครับ อ๋อ เพราะว่ามันหลายกว่ากันแต่ครับหรือว่าจังได
มันแย่งอาหารกันถ้ามันไว้หลายเกิน
อ๋อ ครับผม
มันสิแย่งอาหารกันแล้วบัดที่นี่ลูกเขาก็สิงามหลาย
ตอนนี้
ถ้าไว้หลายก็ดกหลายแต่ว่าถึงว่ามันก็ แย่งอาหารกัน
ถ้าต้องมีเด็ดออกป่ะครับหรือว่าจังได
มีค่ะมีเด็ดออกมีแตงกิ่ง
ครับ
มีรีใบถ้ามันหนาเกินไปเฮาก็รีใบตามงามตามซอกมันน่ะ
ครับผม
รีใบคือกันจ้ะถ้าไว้หลายมันก็บ่กินอาหาร
ต้อง ก็คือดูแลแบบพิเศษเลยก็คือหลายไปก็เฮาก็เอาออกเพื่อคุณภาพเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น
รสชาติมันก็สิเป็นดีกว่าเนาะ
แม่นค่ะดีกว่า
เริ่มปลูกนี่แนะนำเป็นเดือนใดครับ
เดือนสิงหาค่ะ
เริ่มปลูกจนถึงให้ผลผลิตโดนปานใดครับแม่
ปีหนึ่ง
1 ปีได้ผลผลิต
แม่นค่ะ
เราได้เก็บรอบแรก
ได้เก็บรอบแรกเลยค่ะปีหนึ่งแต่ว่าก็สิบ่ทันได้ปานใด
ครับผม ก็ยังบ่หลาย
แต่มันก็ยังได้อยู่จ้ะ
เบื้องต้นนี้ครับที่แม่เพจเราเอาไว้2กิ่งก็คือยังเป็นต้นน้อยอยู่
เนี่ยคือยังเป็นต้นน้อยอยู่ก็เลยไว้สองกิ่งเลยค่ะ ลูกว่าท่านได้ใหญ่กำลังเป็นลูก
ปีที่แล้วได้ผลผลิตเป็นยังไงนะครับแม่
มันก็เป็นที่น่าพอใจของเฮาอยู่สำหรับเฮาปลูกมือใหม่เนาะ
ครับผม
มันก็ยังโอเคอยู่มันก็ยังดีใจที่ว่าได้เพิ่นลองเฮ็ดลองผิดลองถูกนำเพิ่นมาก็คือว่าถือว่าดี
ครับผม ในแปลงนี้พ่อบอกพี่น้องได้บ่ว่าได้มูลค่าหรือว่ากำไรเท่าใดครับผมแม่
โอ้ยสิ <laughs> ว่าจังใดล่ะเนาะ
<laughs>
อันเฮาลองเพิ่งปีแรกเนาะปีแรกก็บ่ถึงกับว่าสิได้ปีสอง
ครับ
ก็บ่ทันได้กางมุ้งปีสามปี นี้ล่ะ
ครับผม
ปีกายนั่น ได้อยู่นำเพิ่นอยู่50,000ได้ค่ามุ้ง
โอ้ <laughs> ครับผมแม่เป็นการทดลองปลูกได้เงิน50,000นะครับพี่น้อง
<laughs> จ้ะ ค่ะทดลองปลูก่
บ่แม นธรรมดาแม่พูดเมื่อกี้ก็คือเดี๋ยวภาพไปเบิ่งนะครับเฮากางมุ้งไหมครับ
อ๋อกางมุ้ง มันต้องมาเบิ่งตอนที่กางมุ้งนำเนาะ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือเฮายังเก็บมุ้งไว้อยู่
แม่น นี่เฮาต้องมีแบบขึ้นมุ้งนี่
ที่เฮากางมุ้งนี่คือป้องกัน
กางมุ้งคือกางป้องกันแมลงจ้ะพวกแมงวันทอง
ครับผม
แมงวันต่างๆมันสิเข้ามาเจาะบักท่านเฮามันสิเฮ็ดให้ขึ้นหนอน
แบบนี้เฮาก็บ่ต้องฉีดยา
บ่ค่ะบ่ฉีดยา
ปลอดภัยสบายใจเนาะโอ้
แม่นค่ะแม่น <laughs> นี่ละมุ้งพอเสร็จจากเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วก็ม้วนมุ้งไว้แบบนี้
นี่ครับ บ่ธรรมดาเด้อครับเป็นการกางมุ้งแล้วเฮ็ดให้สุขภาพเฮาดีไปนำ
ค่ะ แม่นค่ะ เดือนกรกฎาก็เริ่มมามุ้งขึ้น ดึงมุ้งขึ้นเลย
ถึงเดือนกรกฎาคมมันจะเป็นลักษณะหมากเป็น
แม่น หมากเขาเริ่มใหญ่นี่ก็เริ่มใหญ่แล้วที่ว่าก็เริ่มใหญ่แล้วแต่ว่ามันทันได้หมดฝนถ้าเอามุ้งลงช่วงฝนนี่มันคือ
ประมาณนะ
ต้นมันสิบ่แข็งแรงไหมมันสิสลัดลูกทิ้งได้ง่ายเพราะว่าเขาเป็นพืชที่ต้องการแดดอยู่เพราะมุ้งเข้าไปมันสิบ่มีแดดปานใดแดดบ่ส่องเขา
ครับผม ก็เลยเป็นช่วงเดือน
เดือนกรกฎา
กรกฎาคมจะดีกว่าก็คือกรกฎาคมปุ๊บเฮาก็กางมุ้ง
จ้ะ แม่นค่ะ
แล้วก็ให้น้ำปกตินี่แหละครับ ลักษณะของดอก การตลาดตอนนี้ก็คือมีคนมา
มีค่ะมีว่าช่วงโควิดปีกายคิดว่าสิขายบ่ได้ก็พากันขายได้บ่พอขายพร้อม แม่น
มาซื้อถึงสวนเลยบ่ครับแม่
มาฮอดสวนเลยค่ะมารับซื้อฮอดสวนเลยนะไปวางขายตามถนนไหมที่นี่ถ้าของผู้ใดออกก่อนก็บอกต่อๆกันไปเออกูเก็บรอบนี้มื้อรุ่นเจ้าเก็บเด้อประมาณนี้ไหมคะ
ขันจังซั่นคันพี่น้องผู้ใดอยากจองนี่แนะนำให้จองมาโดยตรงที่เบอร์ได้บ่ครับแม่หรือว่า
ได้ค่ะได้จ้ะ
เอาบอกเบอร์พี่น้องได้เลยครับผม ครับผม
065-237-7106จ้ะ
ครับผม
แม่เพชร
แม่เพจนะครับ
บ้านหนองแวงอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
เป็นพุทราบอมเบย์นะครับเขามาจับจองกันได้เพราะว่าบ่จองบ่ได้เด้เพราะว่า <laughs> ครับผม
บ่ได้ค่ะบ่ได้ <laughs> บ่พอขาย
แล้วปัญหาของตัวพุทราบอมเบย์นี่มีตัวใดนะครับเท่าที่ปลูกมา
ปัญหาของเขาคือช่วงหน้าฝนนี่คือระวังพวกเชื้อรา
ครับ อืม
มันสิมาน้ำฝนมันอากาศมันชื้นหลายก็บ่ดีใบนะก็บ่ดีเราก็มาต้องรีบใบออกตลอดเวลาเลย
ครับ ครับผม
กับหญ้านี่พยายามให้หกนี่บ่ทันได้เฮ็ดอยู่นี่ต้องตัดหญ้าออกเพราะว่าเขาเป็นตัวแมลงเข้ามาแม่นบ่มันสิมีพวกแมลงพวกหยังมาเฮ็ดให้เกิดหนอนส่วนหลาย
ครับผม เอาระวังเรื่องหนอนครับผม
หนอนลง แม่นค่ะ มันมามันพวกแมงวันน้ำพองน้ำแมงวันต่างๆนั่นล่ะมันมาเกาะอยู่นี่มันก็เฮ็ดให้ขึ้น
ครับผม
ล่าขึ้นแมงกันไหม
ตอนนี้ก็แก้ไขได้โดยการ
กลาง
กางมุ้งก็ซอยได้เลยล่ะผมว่า
แม่นค่ะ <laughs> ยาก็บ่ฉีดดอกพวกแต่เล่นแต่พอฮอร์โมนกับปุ๋ย
ครับปลอดภัยคนกินปลอดภัยคนเฮ็ดเนาะ
แม่น แม่นค่ะแม่นค่ะ
การดูแลหรือว่าการใส่ปุ๋ยนี่แนะนำเป็นให้ปุ๋ยช่วงใดนะครับ
ช่วงหน้าฝนนี่แหละค่ะให้ปุ๋ย
หน้าฝนเริ่มให้ปุ๋ยก็คือ
แม่นค่ะช่วงที่ตัดต่อ
ครับผม
แต่งกิ่งนี่คือบ่ทันได้ให้อิหยังเขาเลยตัดต่อปุ๊บอยู่ประมาณเดือนนึงก็คือปล่อยเขาไว้เขาก็บ่ตายให้แต่น้ำ
อืม
ถ้าให้น้ำเร็วเขาก็สิเริ่มแตกกิ่งไว้ ให้น้ำเร็วเขาสิเริ่มแตกกิ่งแตกหยังขึ้นไว้เพราะแตกกิ่งแตกหยังขึ้นไว้นี่มันทันได้ฮอดฤดูที่เฮาสิเอา มันก็ดูแลรักษายากกันบ่
ครับผม อืม
เฮาก็บ่ทันได้ให้น้ำ
ครับ
ไอ้ช่วงเดือนมกราปลายเดือนมกราเริ่มตั
อืม
ดต้นมันออกเลยเป็นขาวๆจังซี่คือกับปูนเคี่ยวหมากล่ะมาแต้มมันไว้กันเชื้อราไว้มันขึ้น
อืม
ช่วงแรกๆที่ตัดต่อนี่
ครับ
คือให้ปุ๋ยคอก
ให้เน้นเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยงัว
แม่น
บ่ให้เป็นปุ๋ย
ขี้หมูกับปุ๋ยไก่มันเข้ม
ตรงมันเข้มเกินไป
ปุ๋ยขี้ไก่แม่นเข้มเกินไปเฮ็ดให้มันตายหากตาย
ครับ
ระยะห่าง ก็อย่าไปใส่กับไก่โค่นเขาให้ออกมาจาก
ครับผม
ศอกหนึ่งจากลำต้น
ให้ห่างจากศอกหนึ่งจากต้นเขา
แม่นค่ะแม่น
ครับอืม
หลังจากนั้นก็ให้น้ำเริ่มให้น้ำมาเดือน มีนาเขาก็เริ่มแตกกิ่งขึ้นเต็มมันก็เลือกเอายอดที่มันสมบูรณ์
เบิ่งว่าการใดมันสมบูรณ์ก็หมู่ก็เอาไว้
แม่นก็เอาไว้จ้ะ
ครับผมถ้าตัวใดบ่สมบูรณ์เราก็เอาออก
แม่นค่ะ
ใส่ปุ๋ยหนึ่งรอบก็คือต้นฝน
ต้นฝนค่ะ
ก่อนจะให้ผลผลิตนี่ใส่ตัวใดอีกบ่ครับหรือว่าจั่งใด
เน้นตัวหลังสูง
ใส่ปริมาณหลายบ่ครับแม่
ถ้าสามารถใส่ปริมาณหลายบ่มันก็บ่หลายเด้
ครับผม
แต่ว่า3มื้อหรือ4มื้อให้เทื่อนึง
ทยอยให้
แม่นทยอยให้โปรยทีละหน่อยๆบ่ว่าให้หลายๆเทื่อเดียว
ครับทยอยให้ดีกว่าครับ
ทยอยให้แม่นจ้ะ
3-4 มื้อให้เทื่อหนึ่ง
แม่นหรือว่าให้น้ำตอนใดก็คือใส่
ใส่ไปน้ำตอนให้น้ำ
เบิ่งว่ามันแห้งจ้ะเบิ่งว่าดินเฮาแห้งบ่เฮาก็ให้น้ำ
ให้น้ำ
แม่นก็ให้ปุ๋ยนำ
โอเค
บ่ถึงกับว่าหลายแค่โรยๆซื่อๆให้เขาได้กิน
ตก
แต่หน้าฝนเขาบ่ค่อยกินอาหารเด้นี่
ถ้าจำนวนของแม่มีจักต้นนะครับแม่
65จ้ะ
65ต้นนี่เฮาใส่ปุ๋ยเบิดหลายจักกระสอบครับ
ปีหนึ่งปีกายนี่ใส่ปุ๋ยหมด7กระสอบ
ก็คือช่วงฝนนี่แหละตั้งแต่เดือนใดถึง
แม่น จนกว่าสิตัด ให้ตลอด
เริ่มฝนปุ๊บให้จนกว่าสิตัด
แม่นค่ะ แม่น
ตกประมาณ7กระสอบลงทุนโอเคเลยนะครับผมกับรายได้โอเคครับกับรายได้ <laughs> ปลูกไว้อีกแปลงนะครับตอนนี้ อันผสมเกสรนี่แม่แนะนำพี่น้อง
แนะนำว่าระยะห่างให้จงบักพวงทองต้นเดิมที่เฮาซื้อมาแรกๆนั่นเอาบักพวงทองไว้เพราะว่าพวงทองเขาสิเกิดก่อนซุมนี้เขาสิเป็นโตเฮ็ดเกสรไว้แม่นบ่พวกผึ้งพวกแมลงมันมาตอมมันสิไปผสมเกสรของมันเองเลย
อืม
คือ ไว้ท้ายไว้กลางไว้หัว
โอ้นี่สังเกตแม่จะเอาไว้
แม่นค่ะแม่น
เป็นระยะนะครับ
เป็นระยะคือบักท่านพวกนี้มันเป็นบักท่านสันไอ้พวงทองมันออกก่อนบักท่านบอมเบย์เพราะฉะนั้นพวกผึ้งพวกแมลงนั่น
ครับ
มันสิมาเกสรซุมนี้ไปผสมเองเลยของบอมเบย์
อืมเอาไว้ต้องจงเอาไว้
ต้องจงไว้นำ แม่นค่ะ
ให้ครบทุกระยะ
แม่นยาดีปานใดก็บ่สู้ซุมนี้
อื
อีหลีสังเกตเบิ่งไปยังแถวนี้อยู่ใกล้ๆกัน
ม
หมากเขา
โอเค
ต้นนั้นก็แม่น
ครับผมโอเคครับแม่พาไปเบื้องต้นหน่อยนะครับผม อายุประมาณเท่าไหร่ครับแม่เพชร
ปีที่สองค่ะ
อืม
เอาปีที่สองนี่ต่อปีสอง
อันนี้คือ1 ปีที่ 2แปลงนี้จะเป็น
อันนี้ใส่น้ำหยด
ใส่เป็นสปริงเกอร์หน่อยก็จะได้หมากได้หน่วยคือกันเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วบัดนี้เริ่มแรกนี่เข้าต้องเตรียมแปลงเตรียมการปลูกจังไดครับ
ก็คือไถ ขาหญ้าหลังจากนั้นถ้ามันอยู่ในไร่นาจังซี่ก็คือยกร่อง ตีคู่ขึ้น
อืม
ตีคือคู่ปลูกระยะห่าง6 คูณ6คือเก่าแต่ที่ดินสูงก็คือบ่ต้องยก
ครับผม อันนี้ก็ว่าถ้าเก็บผลผลิตคือกันแต่ว่า
แม่นค่ะ
ก็จะบ่ได้เต็ม
แต่บ่ได้เต็มที่ปานใดเพราะว่ามันต้นน้อยอยู่
ครับ สังเกตว่าจะมีเห็ดอันแนวกลางมุงอันนี้ความสูงตรงประมาณเท่าใดครับแม่เพชร 4 เมตรเนาะ
4 เมตรแม่นแม่น4 เมตร
ด้านข้างก็
4 เมตรอันนี้มัน6บ่ฮะ มันก็แล้วแต่
ลองจับระยะลองเบิ่งเนาะว่ามันรับน้ำหนักได้บ่
แม่น แม่น
แต่ว่าลวดก็คือเป็นลวดเฉพาะของมันเนาะ
ลวดเฉพาะของมันกลางงมันสิมีอันนี้มันเบอร์6บ่ให้เล่ามาแม่ก็จำบ่ได้นะพ่อเป็นผู้เฮ็ด
<laughs> ผู้เฮ็ดกับว่าอยู่ตอนนี้
ผู้เฮ็ดก็บ่อยู่
ขอบคุณหลายๆสำหรับข้อมูลหรือว่าความรู้ที่ให้พี่น้องเนาะ
จ้ะ
ในการปลูกพุทราบอมเบย์นะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม